อเล็กซานเดอร์ อิซัคยิงประตูแรกในพรีเมียร์ลีกให้กับหงส์แดง ช่วยแบ่งเบาความกดดันให้กับอาร์เน่ สล็อต อเล็กซานเดอร์ อิซัคยิงประตูแรกในพรีเมียร์ลีกให้กับลิเวอร์พูลช่วยให้อาร์เน่ สล็อตคว้าชัยชนะที่จำเป็นอย่างยิ่ง 2-0 เหนือเวสต์แฮม ซึ่งลูคัส ปาเกต้าโดนไล่ออกจากสนามอย่างน่าตกใจ เนื่องจากมีการแสดงความคิดเห็นที่ไม่เหมาะสม อาร์เน่ สล็อตผู้จัดการทีมหงส์แดง จะมีเวลา 1 สัปดาห์ในการรักษาตำแหน่งของเขาไว้ หลังจากผลงานย่ำแย่ในช่วงเวลาที่ผ่านมา และโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ก็ถูกนั่งสำรอง จากการเรียกตัวผู้เล่นชาวดัตช์รายนี้เข้ารับตำแหน่ง แต่อีซักนักเตะที่เซ็นสัญญามาด้วยค่าตัว 125 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ก็ช่วยบรรเทาความกดดันลงได้ โดยยิงประตูด้วยการตัดบอลของโคดี้กักโป ก่อนที่กักโปจะยิงประตูให้ตัวเองในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ หลังจากปาเกต้าโดนใบแดงรู้สึกโล่งใจจริงๆ สล็อตยอมรับภายหลัง ปาเกต้าได้รับใบเหลือง 2 ครั้งติดต่อกันอย่างรวดเร็วจากการโต้เถียงกับผู้ตัดสินดาริน อินแลนด์ นักเตะชาวบราซิลรายนี้ไม่ยอมให้เพื่อนร่วมทีมเวสต์แฮม หรือแม้แต่เพื่อนร่วมชาติอย่างอลิสซอนของลิเวอร์พูลดึงตัวออกไปขณะที่เขากำลังด่าผู้ตัดสินอยู่ จนกระทั่งได้รับใบเหลืองใบที่ 2 เขาเพิ่งกลับมาจากโทษแบนหลังจากได้รับใบเหลืองไปทั้งหมด 5 ใบ ในฤดูกาลนี้ต่อมาปาเกต้าได้โพสต์คำขอโทษบนโซเชียลมีเดียแต่กลับโจมตีสมาคมฟุตบอลอังกฤษเกี่ยวกับการปฏิบัติของเขาในระหว่างสอบสวนข้อกล่าวหาล็อกผลการแข่งขันซึ่งเขาพ้นผิด อีซักซึ่งลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลนัดที่ 6 ตั้งแต่ย้ายมาจากนิวคาสเซิลด้วยสถิติสูงสุดพลาดโอกาสทองในครึ่งแรก รวมถึงลูกยิงประชิดที่อันฟองอาเรโอลาเซฟไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมแต่เขาดูราวกับนักเตะที่โชว์ฟอร์มโดดเด่นให้กับนิวคาสเซิลเมื่อซัดประตูตีตื้นในช่วงนาทีที่ 60 ช่วยให้ลิเวอร์พูลขยับขึ้นมาเป็นอันดับที่ 8 สล็อตได้รับกำลังใจจากผลงานของฟลอเรียส เวิร์ตซึ่งเป็นผลงานที่ดีที่สุดของเขาในสีเสื้อลิเวอร์พูลแม้ว่าดาวเตะชาวเยอรมันน่าจะทำประตูสำคัญของตัวเองได้ในช่วง 45 นาทีแรกก็ตาม ในด้านเกมรับทีมเยือนก็ค่อนข้างจะแข็งแกร่งเช่นกัน พวกเขาเสียไป 10 ประตูใน 3 เกมหลังสุด แต่เวสต์แฮมกลับยิงไม่เข้ากรอบเลย กัปตันทีมจาล็อกโบเว่นเกือบทำประตูได้สำเร็จ ยิงเฉียดประตูที่ 1-0 แต่กลับเป็นช่วงบ่ายที่เต็มไปด้วยอารมณ์สำหรับเจ้าบ้าน ซึ่งได้แสดงความอาลัยต่อการจากไปของบิลลี่บอนตำนานของสโมสรเมื่อช่วงเช้าของวันนั้น โบเว่นได้วางเสื้อหมายเลข 4 ไว้หน้าอัฒจันทร์บิลลี่บอนเพื่อรำลึกถึงอดีตผู้เล่นโค้ชและผู้จัดการทีมเวสต์แฮมที่ลงเล่นให้กับสโมสรถึง 799 นัด ความพ่ายแพ้ครั้งนี้ทำให้เวสต์แฮมอยู่อันดับที่ 17 มีคะแนนเท่ากับลีดที่อยู่อันดับ 18 และยุติสถิติการเก็บคะแนน 7 คะแนนจาก 3 เกมลีกหลังสุด อีซักประตูแรกยังอีกนาน อเล็กซานเดอร์ อีซักผู้ทำประตูให้กับลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ ผมรู้ว่ามันเป็นเวลานานมากแล้ว และผมพยายามที่จะกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดของผม ผมยังอยู่ระหว่างทาง แต่ผมมีความสุขที่ยิงประตูได้ ความรู้สึกที่ดีที่สุดในวันนี้คือเราชนะเกมนี้ และนั่นคือวิธีที่ดีที่สุดในการสร้างกำลังใจ ที่ดีให้กับกลุ่มแต่แน่นอนว่าผมเป็นกองหน้า ดังนั้นการทำประตูจะช่วยให้ผมได้เสมอ เราต้องใช้ชัยชนะครั้งนี้ไปทางที่ดี แต่ต้องถ่อมตนด้วยเพราะเรามุ่งมั่น และทำงานอย่างหนักต่อไปเพื่อรักษาโมเมนตัมนี้ไว้ ข่าวที่นำมาพูดถึงนักเตะคนดังที่จบไปนี้ อาจเป็นข่าวลือ หรือเป็นข่าวเท็จจริง และข่าวจริง ก่อนจะเชื่อหรือคิดอะไรขอให้หาข้อมูลต่อไปก่อนตัดสินใจเชื่อนะครับ ที่นำมาพูดเพียงแค่อยากจะอัปเดตข่าวสารของคนที่พวกพี่ๆชื่นชอบ ไม่ได้มีเจตนาจะสร้างข่าวเท็จแต่อย่างใด หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวในคลิปต่อไปก่อนใครนะครับ และขอฝากพวกเพื่อนๆทุกคนไปกดติดตามแฟนเพจตามลิงก์ด้านล่างด้วยนะครับ สวัสดีครับ